สวัสดีครับเรามาถึงแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 แล้วครับ ยังอยู่ที่บทที่ 4 นะแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 นะครับข้อที่ 10 ละนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม 1 ถุงมีปริมาตร 0.6 ลิตร แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม 20 ถุงนะครับแอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ลิตร เห็นไหมเขาถามอะไรครับเขาให้อะไรมาแล้วเขาถามอะไร นะครับ เขาบอกว่า1ถุงมี เนี่ยครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ1ถุงนะครับ มี 0.6 ลิตร นะครับ แล้วก็แอนมีอยู่20ถุงนี่คือสิ่งที่เขาบอกนะครับส่วนสิ่งที่เขาถามนี่คือ แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ลิตรคำถามมีตรงนี้นะครับ สิ่งที่ให้มานะครับฉะนั้นเราแสดงวิธีทำนะครับได้ยังไงนะครับเขียนล้อไปตามโจทย์นะครับเพื่อบอกสิ่งที่ โจทย์ให้มาก่อนนะครับโจทย์บอกอะไรกับเรามาบ้าง โจทย์บอกว่า น้ำยาปรับผ้านุ่ม1ถุงมีปริมาตร 0.6 ลิตร ไม่ได้มาจากไหนนะมาจากโจทย์เลยนะครับฉะนั้นวิธีทำเขียนล้อไปเขียนให้ครบ แล้วเราถึงจะเอาตัวเลขไปคำนวณนะครับ จากนั้นมีอะไรต่อครับ นี่ครับมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม20ถุงนะเราก็เอามาเขียนครับ แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่20ถุงนะครับ เขียนดูดีๆนะมีทศนิยมอันนี้ไม่มีนะครับ คำถามครับ แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ลิตร นะครับเราก็จะเอามาเริ่มคำนวณแล้วก็หาคำตอบที่เป็นลิตรแล้วครับลิตรนะครับลิตรนะตรงนั้นนะครับ โอเคทำยังไงครับ เรารู้ว่า1ถุงมี 0.6 ลิตรแต่ตอนนี้แอนมีอยู่20ถุงครับ แอนมีอยู่20ถุง เราอยากจะรู้ว่าแล้ว20ถุงเนี่ย 0.6 ลิตรมันจะกลายเป็นกี่ลิตร นะครับ วิธีการทำจะทำยังไงสังเกตว่าแต่ละข้อที่ผ่านมาไม่คูณก็หารใช่ไหมแต่ละข้อแต่อันนี้มันจะเอาอะไรนะครับระหว่างคูณกับหาร1ไปหา20นะครับปรับจาก1ไปเป็น20คือปรับเพิ่มใช่ไหมครับมองง่ายๆนะครับปรับเพิ่มฉะนั้นเอาอะไรไปคูณ1แล้วได้20ครับ เอา1ไปคูณกับ20นะครับแล้วมันก็จะได้20ถูกต้องไหมครับเอาอะไรไปคูณ1แล้วได้ตัวนั้นนะครับฉะนั้นเราจะเอา20ตัวนี้ไปคูณกับ 0.6 ด้วย เพื่อที่จะได้คำตอบตัวนี้ออกมานะครับ ฉะนั้น ตรงนี้เราก็จะต้องบอกว่าดังนั้นแอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ต้องเท่ากับ 0.6 กับ 20 เนี่ยเอามาคูณกัน 0.6 ตรงนี้กับ 20 ตรงนี้นะครับ เอามาคูณกัน ก็จะได้ว่า 0.6 ก็คือเนี่ย1ถุงเนี่ยมัน 0.6 แต่เรามีทั้งหมด 0.6 อยู่ 20 ถุง ก็คือเอามาคูณกันเลยครับ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ 12 นะครับ 6 2 12 นะครับ ฉะนั้นได้เท่ากับ 12.0 นะ 6 2 12 แล้วก็มี 0 2 อันนะครับ มี 0 2 ตัว แล้วก็ทศนิยม 1 ตำแหน่งลงมานะครับ โอเค 0 ตัวเดียวสินะครับทศนิยมตัวเดียวได้ตามเนี้ยถูกต้องแล้ว หรือ 12 ลิตรก็ได้นะครับ ตอบออกมาเลยครับว่า 12 ลิตร จะเขียน 12.0 ก็ได้นะ พอเราคำนวณก็ออกมาเป็น 12.0 เนาะ เรียบร้อยง่ายเนาะ นะครับ 1 เพิ่มเป็น 20 เพิ่มไปได้ยังไงกลายเป็น 20 ก็คือเอา 20 ไปคูณ 1 มันได้ 20 อย่าลืมว่าก็เอา 20 ตัวเดียวกันนะครับ มาใช้กับตัวเลขตัวนี้ด้วย นะครับ คำตอบเป็นลิตรนะ โอเค ข้อที่ 11 มาที่ข้อที่ 11 ครับ โจทย์บอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึงวันที่ 31 สิงหาของปีเดียวกัน ก็คือในปีเดียวกันนะครับ ไม่ข้ามปีนะ ดวงใจออมเงินทุกวันเลยครับ วันละ 60 บาท ดวงใจออมเงินได้ทั้งหมดเท่าใด อันนี้ก็คือโจทย์ที่เราจะต้องมาหาคำตอบว่า ดวงใจออมเงิน ได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เขาอยากจะรู้เงินนะ สิ่งที่เรารู้ก็คืออะไรครับ เรารู้ว่าเขาออมวันละ 60 นะครับ เก็บวันละ 60 บาทนะครับ เขาเก็บกี่วันครับ ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาตอบตรงนะฮะ หรือว่าทำการหาคำตอบก่อนว่าเขาเก็บกี่วันนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องดูนะครับว่าเขาเริ่มเก็บวันไหนจนถึงวันไหน สังเกตว่าเขาบอกว่า 1 มิถุนายนนะครับ จนถึง 31 สิงหาคม ฉะนั้นเขาเก็บมีเดือนอะไรบ้างครับ เดือนมิถุนายนนะครับ กรกฎาคม ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็สิงหาคม นะครับ เก็บตั้งแต่วันที่ 1 เลยครับ มิถุนา วันที่สุดท้ายของมิถุนาคืออะไรครับ 30 นะ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันสุดท้ายคือวันที่ 31 ทันเนาะทำไมอันนี้ 30 คือยนเนาะ อันนี้คมนะครับ 31 อันนี้ก็ 31 นะครับ เราจะรู้แล้วครับว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ แล้วเขาเก็บวันละ 60 ฉะนั้นเราไงครับ เราจะต้องทำการหานะครับจำนวนวันออกมาอย่างนี้นะครับ จะต้องเอาไปบวกกัน แล้วก็เอาไปคิดนะครับว่าถ้าเก็บทุกวันวันละ 60 บาทนี้เท่ากับเท่าไหร่ ลองมาแสดงวิธีทำดูนะครับว่าเราทำยังไงนะครับ เราเขียนลงไปเลยครับตามสิ่งที่เรารู้นะครับ เอาสิ่งที่เรารู้ชัดเจนก่อนครับ ดวงใจชัดเจนเลยครับ เก็บวันละ 60 บาทนั้นเราก็จะใส่เข้าไปก่อนนะ ดวงใจออมเงินวันละ 60 บาท อันนี้ก่อนก็ได้นะครับ เราจะบอกว่าดวงใจเก็บเงินตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาถึง 31 สิงหาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ มันต้องไปหาคำตอบอีกทีหนึ่งก็เลยจะใช้ตัวนี้ก่อนสลับกันได้นะครับ ใช้บรรทัดที่2เราก็ต้องบอกนะครับ เขียนลงไปตรงนี้บอกให้กับเขาทราบว่ามีจำนวนวันที่เขาทำการเก็บตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาจนถึง 31 สิงหาใช่ไหมครับ ทั้งหมดกี่วันครับนะครับ เราจะต้องเอาวันที่เขาเก็บนะครับ เรารู้แล้วนะครับ ว่ามันก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ มี 30 วัน เดือนกรกฎามี 31 วัน และเดือนสิงหามีอีก 31 วัน ทั้งหมดทั้ง 3 เดือนนี้เอามาบวกกันนะครับ ได้ทั้งหมดกี่วันครับที่เขาเก็บเงิน ชัดเจนเนาะ เราจะทำการหาวันก่อนนะครับ เพราะเขาเก็บเป็นรายวันนะ ก็เลยจะต้องเอาทีละเดือนเนี่ยครับ มาทำการบวกกันนะครับ ได้ 0 บวก 1 บวก 1 ได้ 2 นะครับ 3 บวก 3 บวก 3 ได้ 9 ได้ทั้งหมด 92 วันที่เขาเก็บเงิน เก็บวันละ 60 60 60 ไปทั้งหมด 92 วัน ฉะนั้นนะครับ ดวงใจออมเงินได้เท่าไหร่ครับ ดวงใจออมเงินได้เท่ากับ 60 คูณด้วย 92 นั่นเองครับ 60 คูณด้วย 92 นะครับ ซึ่งจะได้กี่บาท เราหาคำตอบตรงนี้ รู้ยังครับว่าทำไมถึงเป็น 60 คูณ 92 ถ้าเราคิดแบบเดิมนะครับ 1 วันนะครับ ออมเงินได้ 60 บาท แต่เขาจาก1เนี่ยเขาไม่ได้ออม 1 นะครับ เขาออมเป็น 92 วัน ฉะนั้นจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนว่าจะได้กี่บาทนะครับ 60 จะได้กี่บาท ทำยังไงครับ 1 เพิ่มเป็น 92 60 จะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ 1 กลายเป็น 92 ครับ เอา 1 ไปคูณ 92 จะได้ 92 ใช่ไหมครับ ฉะนั้น 60 จะคูณ 92 ด้วยครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า จะเก็บเงินได้เท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นสูตรนะครับ หรือว่าวิธีการคำนวณก็เลยออกมาเป็น 60 คูณด้วย 92 ทันเนาะ คำตอบได้เท่าไหร่ครับ 60 คูณด้วย 92 นะครับ 60 คูณด้วย 92 หรือ 92 คูณด้วย 60 คำตอบเดียวกันนะครับ 6 2 12 6 9 54 55 ก็จะเป็น 5,520 บาท ใช่สิ่งที่เขาถามไหมครับ ดวงใจออมเงินได้ทั้งหมดเท่าใดนะครับ ได้แล้วครับ 60 บาททุกวันทั้งหมด 92 วัน เอามาคูณกันได้ 5,520 บาทนะครับ เอามาเขียนตอบข้างล่างได้เลยครับ 5,520 บาท ข้อที่ 11 นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอาไป ข้อถัดไปเลยเป็นข้อ2นะฮะให้เติมคำนะครับ ต้อยซื้อข้าวสาร 6 ถุง นะครับ 6 ถุงนี้เท่ากันเลยนะครับ 6 ถุงนะครับ ได้ข้าวสารทั้งหมด 90 กิโลกรัม 6 ถุงได้ 90 นะ 6 ถุงได้ 90 นะครับ ถามว่า ข้าวสารหนักถุงละกี่กิโล เป็นการคิดยังไงครับ 6 ถุง 90 กิโล แต่เขาถามแค่ถุงเดียวครับ ถุงละคือถุงเดียว ฉะนั้นถ้า 6 กลายเป็น 1 นะครับ 90 จะเป็นเท่าใดนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ 6 จะกลายเป็น 1 ได้ยังไงครับ เอา 6 ไปหาร 6 ครับ 6 ไปหาร 6 จะได้เท่ากับ 1 6 1 6 ฉะนั้นเมื่อเราได้ 6 ตรงนี้แล้ว เราก็จะเอา 6 มาหารด้วย 90 ถูกต้องไหมครับ แล้ว ยังไงครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ โอเคยังไม่ชัดเจนตั้ง นะครับ 616 นะครับ ลบเหลือ 3 นะครับ ดึง 0 ลงมา 6 5 30 ลบเหลือ 0 แล้วครับ เท่ากับ 15 กิโลกรัมครับ เราเอา 6 ไปหาร 90 เนาะ 90 เป็นกิโล ฉะนั้นแบ่งกิโลเป็น 6 ส่วน ฉะนั้นคำตอบมันก็ต้องเป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วเขาก็ถามด้วยครับว่า ถุงละกี่กิโลกรัมนะครับ ไปตอบบอกว่า 15 ถุงก็ไม่ใช่นะครับ ผิดนะ โอเคนะครับ มาที่ข้อที่ 2 ต่อ พื้นที่ 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวา 1 ไร่นะครับ เขียนตรงไหนดี 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวาครับ ทีนี้มี 15 ไร่ 1 เพิ่มเป็น 15 ครับ 1 เพิ่มเป็น 15 ทำยังไงให้เพิ่มเป็น 15 ครับ 1 ต้องคูณ 15 มันถึงจะเพิ่มเป็น 15 ฉะนั้น 400 ก็ต้องคูณด้วย 15 ด้วยครับ ถึงจะทราบว่ากี่ตารางวา นะครับ เอา 400 ไปคูณ 15 ครับ 0 0 5 4 20 นะครับ 4 2 8 90 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวา 5 4 20 4 1 4 แล้วก็เป็น 6 ครับ โทษทีครับ เกือบผิดแล้วนะครับ 4 เอาใหม่นะใหม่นะ 10 ฉะนั้นเราจะเอา 400 ไปคูณด้วย 15 นะครับ 15 กับ 400 คูณกัน ก็ 15 ตั้งก็ได้ครับ แล้วก็คูณด้วย 400 นะครับ 0 จะได้ดึงลงมาเลยนะครับ 5 4 20 นะครับ 4 1 4 5 6 ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 6,000 ครับ ตารางวา นะครับ ถามตารางวา ทันไหม 1 เพิ่มเป็น 15 เพิ่มไปได้ยังไง ก็คือเอา 1 ไปคูณ 15 ฉะนั้น 400 ก็ต้องคูณด้วยตัวเลขเดียวกันนะครับ ถึงได้เป็นวิธีการคำนวณแบบนี้นะครับ ทีนี้น้ำ 1 ขวดมีปริมาตร 0.5 ลิตรนะครับ ทองดีซื้อน้ำ 5 โหล ต่างกันเลยนะครับ 1 เพิ่มเป็น 1 ขวด เพิ่มเป็น 5 โหล ถูกไหม ไม่ถูกนะครับ ผิดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโหล อันนี้เป็นขวดนะครับ เราจะต้องทำการแปลงให้ 5 กลายเป็นขวด 5 โหลนี่กลายเป็นขวดก่อน เรารู้แล้วยังครับว่าโหลนี่เท่าไหร่ โหลนี่ 12 ใช่ไหม 2 1 โหลมี 12 ขวดนะครับ เอา 5 ไปคูณก่อนครับ 5 2 10 5 1 5 เป็น 6 60 ขวดครับ ฉะนั้น 1 ขวดนะครับ เราจะเพิ่มเป็น 60 ขวดนะครับ 60 ขวดก็คือ 5 โหลนะครับ 12 5 60 นะครับ แล้ว 0.5 จะเป็นเท่าไหร่ 1 เพิ่มเป็น 60 ได้ยังไงครับ 1 ต้องเอาไปคูณ 60 มันถึงจะเพิ่มเป็น 60 ได้ ฉะนั้น 0.5 ก็ต้องคูณ 60 ด้วยครับ 0.5 คูณ 60 เท่ากับ 30 ลิตร คิดมาเลยนะครับ 0.5 มันคือครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งของ 60 ก็คือ 30 นะครับ ไม่คูณให้ดูแล้วนะ 30 ลิตร ข้อสุดท้ายมาข้อสุดท้ายเลย ออนอุมาทำงาน 24 วัน ได้รับค่าจ้างทั้งหมด 8,280 บาท ออนอุมาได้รับค่าจ้างวันละเท่าไหร่ 24 วัน เอาตรงนี้เขียนตรงนี้ 24 วันนะครับ ได้ 8,280 นะครับ เราจะคิดแค่ 1 วัน มันเป็นยังไงครับ มันลดลงนะครับ อันนี้จะเป็นเท่าไหร่ 24 ทำยังไงให้เหลือ 1 ครับ 24 หารด้วย 24 ฉะนั้นตรงฝั่งนี้ก็จะต้องหารด้วย 24 เหมือนกันครับ ลองหารดูครับ 8 2 8 0 หารด้วย 24 นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ไม่คิดนะ พวกเราไปคิดกันเอง ได้คำตอบก็คือ 345 ครับ เป็นอะไรครับ ค่าจ้างครับ เป็นบาท แค่นี้เองครับ เราจะได้คำตอบครบแล้วนะครับ ทิ้งให้พวกเราไปคิดคำนวณดูเองนะว่าคำตอบตรงกันหรือเปล่า1ข้อนะครับสำหรับข้อที่ 4 พอจะเข้าใจนะครับ เวลาเราเห็นตัวเลขนะครับ เอามาทำการตั้ง มันจะมีการคูณหรือหารกันเนี่ย เราจะต้องดูให้ออกก่อนนะครับ ว่าจะเอามาคูณหรือมาหารกันอย่างไรนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือลองเขียนเป็นแผนภาพนะครับ หรือว่าลองคิดตามรูปแบบที่ทำเป็นตัวอย่างเอาไว้ให้ตรงเนี้ยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ลองทบทวนกันดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องพอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปถัดไปนะครับ เราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับครั้งนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ